เอาละยังไงลิเวอร์พูลตกหลุมรักตัวแทนฟาบินโญ่หลังจากที่การเจรจาล้มเหลวกับสี่เป้าหมายในครั้งนี้ เอาละยังไงงานนี้แหล่งข่าวระบุได้ว่าการย้ายทีมของ บากายโกเพื่อจะมาแทนที่ซาร่ามีความเป็นไปได้สูงนะ ลิเวอร์พูลสนดึงโอลี่วัตกินร่วมทีมตามแผนอาร์เน่ สล็อตในครั้งนี้ เอาละยังไงห้าเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับทางด้านของลิเวอร์พูล
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการเสริมทัพกองกลางตัวรับจึงเป็นภารกิจสำคัญสำหรับทางด้านของอาร์เน่ สล็อตหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ของลิเวอร์พูลและการรายงานล่าสุดระบุเลยว่าทีมกำลังให้ความสนใจในตัวของเอ็ดเดอร์สันกองกลางชาวบราซิลจากทางด้านของอาตาลันตาซึ่งมีสไตล์การเล่นที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของทีมได้โดยเอเดอร์สันเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถในการแย่งบอลทั้งในอากาศบนพื้นรวมไปถึงการเข้าปะทะและการสกัดกั้นเขาเองคนนี้ก็กำลังสำคัญของอาตาลันตาในฤดูกาลนี้โดยลงเล่นไปทั้งสิ้น ห้าสิบสอง นัดทำได้เจ็ดประตูในทุกรายการโดยลิเวอร์พูลเคยเผชิญหน้ากับเอเดอร์สันมาแล้วในการแข่งขันยูโรปาลีกและนักเตะรายนี้ก็สร้างความประทับใจให้กับแมวมองของหงแดงลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากโดยวัย ยี่สิบสี่ ปีเอเดอร์สันยังคงมีเวลาพัฒนาฝีเท้าอีกมากมายและไม่ว่าเขาจะถูกปรับเปลี่ยนให้เล่นเป็นกองกลางตัวรับเดี่ยวเหมือนกับที่ฟาบินโญ่เคยทำหรือเล่นร่วมกับ ฟูลแบ็กกับด้านนะฮะหรือแม้แต่ปรับใช้ในระบบการเล่นใหม่ภายใต้สล็อตเขาก็สามารถเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับลิเวอร์พูลได้หลังจากความผิดพลาดในหรือว่าความผิดหวังในการเสริมทัพของกองกลางตัวรับในช่วง สอง ฤดูร้อนที่ผ่านมาหากลิเวอร์พูลตัดสินใจจะคว้าตัวเอเดอร์สันพวกเขาก็จะหวังว่านี่จะเป็นครั้งที่สามที่โชคดีและเขาจะสามารถสร้างผลกระทบสำคัญให้กับทางทีมได้เช่นเดียวกับทางด้านของโรดี้และก็ดิแคนไรท์ อะไรยังไงงานนี้แหล่งข่าวระบุเลยว่าการย้ายทีมของบากาโยโกมาแทนที่ซาร่ามีความเป็นไปได้สูงพอสมควรนะโดยการนี้ปีกไว้สิบปีรายนี้มีสัญญากับทางด้านของแชมป์ทางด้านเอเดวิชีลีกปี สองพันยี่สิบหก โดยที่ อาร์ ที เค นะฮะประเมินเลยนะว่า พี เอส วี ตั้งค่าตัวไว้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม ล้านปอนด์โดยบากาโยโก้เป็นผู้เล่นเท้าซ้ายที่รวดเร็วโดยส่วนใหญ่แล้วเล่นตำแหน่งนะฮะทางด้านของปีกขวามาโดยตลอดในครั้งนี้ตลอดอาชีพของเขาเช่นเดียวกับซาร่าเขาคนนี้เขาก็ชื่นชอบนะผมที่จะตัดเข้าในเท้าด้านที่ถนัดและก็สร้างทางการทำประตูในฤดูกาลที่เพิ่งจบไปดาวเตะ พี เอส วี ลงเล่นทั้งหมด สี่สิบแปด นัดทำได้ สิบสี่ ประตูและก็อีก สิบสี่ แอสซิสต์ซาร่ามีส่วนร่วมโดยตรงกับทั้งสิ้น สามสิบเก้า ประตูในทุกรายการในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สัญญาของเขาจะหมดอายุในช่วงปีหน้าและอนาคตยังคงจะไม่แน่นอนคุณคิดว่าลิเวอร์พูลควรจะจ่าย สี่สิบสาม ล้านปอนด์เพื่อจะเซ็นสัญญากับทางด้านของบากาโยโก้ในครั้งนี้ได้หรือไม่ เอาละยังไงลิเวอร์พูลนะผมสำนักงานข่าวกีฬาต่างประเทศรายงานข่าวนะว่าอาร์เน่ สล็อตนะฮะกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลที่จะเริ่มงานในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน อยากจะได้ตัวโอริวัตกิน ดาวยิงของทางด้านแอสตันวิลล่าคู่แข่งร่วมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางด้านของวัตกินในวัย สิบแปด ปีรายนี้นะฮะมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษ สามสิบสาม คนแรก ชุดยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก่อนที่จะตัดตัว ยี่สิบหก คนสุดท้าย หลังระเบิดฟอร์มนะฮะกับทางด้านของแอสตันวิลล่าในฤดูกาลนี้ทำไปทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด ประตูกับอีก สิบสาม แอสซิสต์พาทีม ทางด้านของจบอันดับที่ สี่ ในพรีเมียร์ลีกตีตั๋วไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบ สี่สิบเอ็ด ปีทำให้อาร์เน่ สล็อตเองนั้นต้องการตัววัตกินมาร่วมงาน โดยระบุว่านี่คือศูนย์หน้าในแบบที่ต้องการเพื่อที่จะพาลิเวอร์พูลนะฮะสานต่อความสำเร็จจากด้านของยุคของทางเจอร์เก้นคล็อปแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะมีสัญญากับทางด้านของแอสตันวิลล่าจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ก็ตามทีทั้งนี้หากว่าทางด้านของลิเวอร์พูลคว้าตัววัตกินก็จะกระทบดาร์วิน นูนเญซทันทีหลังจากที่ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยโดนเพ่งเล็งอย่างหนักเรื่องการใช้โอกาสเปลืองแม้ว่าฤดูกาลล่าสุดจะทำได้มากถึง สิบแปด ประตูกับอีก สิบสาม แอสซิสต์ก็ตามทีโดยมีข่าวลือกันว่าอาจจะย้ายไปที่บาร์เซโลนาในครั้งนี้ มาดูเรื่องราวที่คุณอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลกับ ห้า เรื่องราวดังต่อไปนี้ โดยเริ่มจากที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน This is Anfield นะ โดยการนี้ Anfield เป็นสนามเหย้าของสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสนามฟุตบอลที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก เดิมทีเคยเป็นสนามเหย้าของทีมคู่แข่งในเมืองอย่างทางด้านของเอเวอร์ตัน เอฟ ซี ก่อนที่จะย้ายไปกูดิสันพาร์ค สนามกีฬาแห่งนี้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในบ้านของสโมสรมาตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งแปดเก้าสอง และเพิ่งจะได้รับการพัฒนาใหม่เพื่อจะเพิ่มความจุมาเป็น ห้าหมื่นสี่พัน ที่นั่ง โดยมีแผนจะขยายเพิ่มเติมในอนาคตอันใกล้นี้ แอนฟิลด์มีชื่อเสียงในด้านบรรยากาศ โดยมีทางด้านของสลิปออนนะฮะ ของสลิปสปินชออนคอฟเนี่ยยืนอยู่เบื้องหลัง หนึ่งในประตูที่มักจะเป็นตัวเร่งให้เกิดเสียงรบกวน อันน่าประทับใจที่ทักทายทีมต่างๆ ขณะที่พวกเขาก็ออกจากสนามโดยสนามกีฬาแห่งนี้เต็มไปด้วยความทรงจำมากมาย และก็มีพิพิธภัณฑ์ที่บอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์อันยาวนาน มีการซื้อขายสินค้า และก็ของที่ระลึกต่างๆ ที่ร้านค้าภายในสนาม ตัวอย่างหนึ่งก็คือป้าย This is Anfield ซึ่งแขวนอยู่รอบบันไดที่นำผู้เล่นออกจากทางด้านห้องแต่งตัว ไปที่สนาม ผู้จัดการทีมระดับตำนานชื่อว่าบิลแซงคีได้ติดตั้งป้ายนี้ไว้ในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ เพื่อจะให้โชคดีกับผู้เล่นในทีม ก่อนจะเล่นในแต่ละเกม และก็เพื่อจะข่มขวัญคู่แข่ง เพื่อจะเป็นประเพณีที่นักเตะลิเวอร์พูลจะเอื้อมมือไปแตะป้ายในขณะที่เหล่านักเตะมุ่งหน้าไปที่สนามในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สอง ยี่สิบเก้า ปีที่ไม่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเลย หงแดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อปี สองพันห้า จากการกลับมาอันโด่งดังในการเอาชนะเอซีมิลานในอิสตันบูล และก็ยังได้รองแชมป์ในปี สองพันเจ็ด และก็ปี สองพันสิบแปด ในครั้งนี้กันอีกด้วย อย่างไรก็ตามลีกหนีจากทางด้านของสโมสรในเมอร์ซี่ไซด์มาเป็นเวลากว่า ยี่สิบเก้า ปี โดยคว้าแชมป์สุดท้ายจาก สิบแปด รายการ กลับมาในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ทำให้ทีมที่ฝึกสอนโดยแบรนดอน โรเจอร์ แต่ว่าย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันสิบสี่ เมื่อถูกแมนเชสเตอร์ซิตี้หลอกนะฮะ แม้ว่าทางด้านของหลุยส์ ซัวเรสจะยิงได้ สามสิบเอ็ด ประตูในฤดูกาลที่เห็นเขาได้รับรางวัลรองเท้าทองคำสำหรับผู้ทำประตูสูงสุดในลีกของยุโรปในครั้งนี้ก็ตามที ต่อมาข้อที่สาม เจ้าของเป็นชาวอเมริกัน โดยเป็นเรื่องยากที่เชื่อได้เลยนะว่าสโมสรลิเวอร์พูลเผชิญกับปัญหาการเงินอย่างรุนแรงในช่วงปี สองพันสิบ ก่อนจะขายสโมสรให้กับทางด้านของเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปซึ่งเป็นเจ้าของแฟรนไชส์เบสบอลบอสตันเร็ดซ็อกซ์ในสหรัฐอเมริกา โดยการเปลี่ยนความเป็นเจ้าของนำมาซึ่งความมั่นคงมาสู่สโมสรทั้งในและก็นอกสนาม มีการขยายสนามที่จำเป็นอย่างมากเพื่อเพิ่มความจุมากกว่า ห้าหมื่นสี่พัน ที่นั่ง ในปี สองพันสิบสอง สโมสรคว้าแชมป์ลีกคัพ และในปี สองพันสิบสี่ ที่เกือบจะคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ สิบเก้า ได้แล้ว ในปี สองพันสิบหก โค้ชคนใหม่เจเกนครอปพาทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศยูฟ่ายู ของยุโรปลีกนะฮะ ในฤดูกาลแรกของเขา เพียงแต่ว่าแพ้เซบีย่าทีมจากสเปน ส่วนในปี สองพันสิบแปด ครอปเองก็พัฒนาให้ดีขึ้นไปอีก ด้วยการพาทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของแชมเปี้ยนลีก ซึ่งถูกคู่แข่งจากสเปนปฏิเสธอีกครั้ง ข้อที่สี่ เมื่อเรายังเป็นกษัตริย์ ลิเวอร์พูลอาจต้องดิ้นรนเพื่อถ้วยรางวัลในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่มีช่วงเวลาที่เหนือความคาดหมายในการแข่งขันในประเทศและก็ยุโรป เทียบได้กับ เอฟ ซี บาร์เซโลนาในความทรงจำล่าสุด ระหว่างช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ถึงปี หนึ่งเก้าแปดสาม ภายใต้โค้ชบ๊อบเพทรี Liverpool FC คว้าแชมป์ด้วยเส้นค่าเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ถ้วย รวมถึงถ้วยยุโรป สาม สมัย ชื่อเดิมของแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าคัพ หนึ่ง สมัย ลีกคาอาลีกอังกฤษ หก สมัย และก็ลีกคัพ สาม สมัยติดต่อกัน หลังจากที่เพรสลีย์แขวนสตั๊ดในปี หนึ่งเก้าแปดสาม โจเฟเกนผู้สืบทอดตำแหน่งต่อจากการเขาเนี่ยก็คว้าทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาลแรกของเขา โดยคว้าแชมป์ลีกยูโรเปียนคัพ และก็ลีกคัพ ความสำเร็จในประเทศดำเนินต่อไปตลอดทศวรรษที่เหลืออยู่ โดยสโมสรคว้าแชมป์ลีกและก็ เอฟ เอ คัพได้สองครั้งในปี หนึ่งเก้าแปดหก คว้าแชมป์ลีกในปี หนึ่งเก้าแปดแปด เอฟ เอ คัพในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า และก็คว้าแชมป์ลีกครั้งสุดท้ายจาก สิบแปด สมัยในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ในครั้งนี้นั่นเองครับ และข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะฮะวันที่มืดมนที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ท่ามกลางยุคแห่งการครอบงำของลิเวอร์พูลในยุโรปและที่บ้านในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ โศกนาฏกรรมเกิดขึ้นกับสโมสรไม่เพียงครั้งเดียวแต่ถึงสองครั้งในปี หนึ่งเก้าแปดห้า ไม่กี่นาทีก่อนการแข่งขันฟุตบอลยุโรปชิงแชมป์ชนะเลิศระหว่างยักษ์ใหญ่ของอิตาลีอย่างจูเวนตุสและก็ลิเวอร์พูลกำแพงพังทลายลงในสนามกีฬาเฮลเซลในกรุงบรัสเซลส์ซึ่งเป็นสถานที่จัดการแข่งขันและแฟนบอลกว่า สามสิบเก้า คนซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นชาวอิตาลีเสียชีวิตลงผลพวงของภัยพิบัติทำให้ยูฟ่าสั่งห้ามสโมสรจากอังกฤษในการแข่งขันระดับยุโรปเป็นเวลานานซึ่งยุติความสำเร็จของลิเวอร์พูลบนเวทีระดับทวีปพอดิบพอดีในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกๆครับ